สามสอง
สวัสดีครับ ไฟต์คลับชาเลนจ์ของเราครับ วันนี้ครับ challenge ของเราที่ว่าใครสามารถน็อกนับ หรือว่าทำให้นักสู้ของเรายอมแพ้รับไปเลย 5,000 บาท และวันนี้ครับ คู่ที่ 2 ครับผมชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อย
M16 จากคลองเตยสตรีท
อ่าอันนี้เราเคยผ่านมวยหรือว่าซ้อมมวยอะไรมาบ้างไหมไหนแบบบอกกล้องหน่อย
ก็มีผ่าน street fight แล้วก็ผ่านมวยอาชีพมาบ้างครับ
อืม
มีต่อยราชดำเนินสามครั้ง แล้วก็ต่อยภูธรครั้งหนึ่งสมัครเล่นสองครั้งครับ
อ่า
ที่เหลือก็จะเป็นพวกอาชีพหมดเลยใช่
อ๋อ อันนี้คือจุดประสงค์เรากะเอามาเอา อันนี้เลยใช่ไหม
โอ้โหโอ้ยใช่แล้วพี่
อ่า แล้วคือเล็งเล็งพลอยเฉลิมชัยไว้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาแล้วครับพี่ยังไงคิดว่าห้าพันนี้คิดว่าเขาจะเอาจากเราไปได้ไหม
เต็มที่ครับเต็มที่ครับ เอาโบนัสกลับไปครับขอให้ได้ขอให้ได้
อ่า เอาโบนัสกลับไปอ่าโอเคครับ
สู้เต็มที่สู้เต็มที่
และอย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจ challenge นี้ มีทุกน้ำหนักมีให้ครับ นักมวยก็ได้นะ โอเคครับ เดี๋ยวเก็บก่อน อ่า เออ
เต็มที่เต็มที่
อ่านี้เราเราไม่ใช้ศอกนะชกไว้เต็มที่ไม่ผิดกติกานะฟังคำสั่งผมนะ โอเคทนมา มีเวลาแค่สามนาทีนะ โอเค พร้อมแล้ว
ไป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 สามนาทีสามนาที
ชก เอาเลยไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจ เออ
เออ
อ่าเวลาถอยลงเรื่อยๆนะเวลาถอยลงเรื่อยๆนะหยุดแยกอ่าชก
ต่อยเอาต่อยเอา
ชก
ไปใกล้ไปโอ้ยน้องไปน้อยแล้วให้น้องเดี๋ยวมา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 
หยุดแยก
หนึ่งพัน
เออชกเหลือสองนาทีเอาสองนาทีแล้วเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา M16 เอา นับได้นับ
พี่กานะ
หยุดแยกชกเลยน้ำหนักออกเลยเลยไม่ต้องเกรงใจ
พี่พี่
เอาเลย
พี่พี่ยกสูงไว้กาด
ออกได้ออกออกได้ออกออกเลย
เขามีหมัดยาว ไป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 
เร็ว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 
เอ้ย
ไอ้ไปเว้ยไอ้ไปเว้ยหยุดแยกเอาชกเวลาเหลือน้อยลงทุกทีแล้วหยุดแยกชกเอาเลยเอาเลยเอาเลย มาเหลือนาทีสุดท้ายแล้วครับมาแล้ว
ห้าพันนะห้าพัน
หยุดแยก
นิดเดียวนิดเดียว
เดี๋ยวนะเอาเอาเอา
ห้าพัน
ชก
วางวาง
หยุดแยกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเอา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 ขอหนึ่งครับไปขอหนึ่งครับ
ไป
หนักกว่านี้หนักกว่านี้หนักกว่านี้
สามสิบวิแล้ว
เอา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 
เดียวมาห้าพันเลยอยู่ห้าพันเลยอยู่
โอ้ย
สิบวิสุดท้าย
ถามถามผู้ท้าชิงนิดนึงครับผม ความรู้สึกเป็นยังไง
อ๋อแข่งโป้ครับพี่
แข่งโป๊กแต่ว่าถ้าเราเตรียมตัวมาเราคิดว่าห้าพันนี่อาจจะไม่ได้ยากสำหรับเรานะ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่าตอนก่อนที่จะมาชกเดือนมกรามีชกมาครับ
อ่า อ๋อ
ยังไม่หายเจ็บเต็มที่
บาดเจ็บ แต่ผมเปิดโอกาสให้นะถ้าคุณอยากจะมาซ้ำได้นะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
โอเค นี่พลอยเฉลิมชัย
โอ้ยเข่าเข่าแหลมมาก
เป็นไง อ๋อ
โอ้สุดยอด
ขาต่ออย่าไปหยอง
อ่ะ จัดไปห้าพันรออยู่
เออ อยากเสียเงิน
อยากพี่เป้อยากเสียเงิน
โอเคครับ ไปกับ challenge ครับผม แล้วเจอกันห้าพันยังอยู่ที่ผมนะ นะครับ อยากเสียตังค์ครับ และอย่าลืมนะครับ ผมมีลาดบอสอยู่นี่ หนุ่มหมูหันนะคนนี้ผมบอกเลยหนึ่งหมื่นบาท นะ นักมวยก็ได้
ไม่ใช่ นัดแล้วมาด้วย
เออ
จริง ไอ้เรื่องนัดมาติดธุระ
เก่งไม่กลัวโควิด
กลัวบิด
เออฝากไว้ด้วยครับผมไฟต์คลับชาเลนจ์เจอกันครับ